พาทุกคนมาขึ้นรถไฟกันวันนี้ อันนี้คือตารางรถไฟ เราจะไปที่ หอยทัสทับอีกสิบแปดนาทีเนาะ เดี๋ยวขึ้นบันไดเลื่อนกันเลย อุ๊บันไดเลื่อนไม่ทำงาน วันนี้วันเสาร์ คนไม่เยอะก็ไม่ทำงาน บันไดเลื่อนนะ ถ้าเกิดวันจันทร์ถึงศุกร์นี่ คนจะเยอะก็จะทำงาน <laughs> หยุดเหมือน วันคนทำงานเลย ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้เป็นสถานีย่อย อันนี้เป็นบันได บันไดปกติ ส่วนตรงนั้นจะเป็นลิฟต์ นี่ก็จะมีป้ายเส้นทางการเดินรถต่างๆ ตอนนี้รอรถไฟ รอ อีกตั้งสิบ สิบหก สิบเจ็ดนาทีก็เลยมีเวลาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดู อันนี้เป็นสปอร์ที่สอง หรือเรียกว่าชันชาลาที่สอง อีกสิบหกนาที ฝั่งนั้นจะเป็นสปอร์ที่หนึ่ง ถ้ามองไปฝั่งโน้นก็จะเป็น อีกชานชาลาหนึ่งที่เพิ่งจะลงจากตรงนู้น แล้วก็มาต่อที่นี่ อันนี้จะอยู่นอกเมืองออกมาแล้วประมาณ ห้าหก กิโลไม่ใช่อยู่ตัว ในตัวโคเปนเฮเกน ข้างบนก็จะมีตัว ตัวจอมอนิเตอร์ สังเกตดูเวลา เวลาจะห่าง แปดนาที สิบห้านาที สิบแปดนาที ก็คือแถวสุดท้ายเราจะดูเวลา ว่าจะมาถึง อีกกี่นาที จะช่วงห่างมาก ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็จะช่วงห่างแค่ห้านาที เพราะคนจะโดยสารรถเยอะ อันนั้นเป็นตู้เครื่องดื่ม ส่วนตัวนี้เป็นตู้สำหรับซื้อตั๋วที่ใครยังไม่ได้ซื้อตั๋ว แต่ปกติแล้วก็จะซื้อออนไลน์เป็นรายเดือนอยู่แล้ว เพราะเราจะเที่ยวตลอด